โอเคครับมาวันนี้นิทานการเงินก่อนนอนสั้นๆนะครับ มีชื่อว่าหาเงินวันละครึ่งพันตอนป.2 ผมทำยังไงนะครับตอนป.2 จริงๆนะที่มาของคลิปนี้เนี่ยมันเกิดมาจากว่าคลิปที่แล้วเนี่ยผมลงเกี่ยวกับการจัดพอร์ตลงทุนใช่ไหมครับและทีนี้เนี่ยก็มีคนมาคอมเมนต์บอกนะครับว่าไอการลงทุนเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหาหรอกปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าจะไปหาเงินจากไหนมาลงทุนดีกว่า ซึ่งผมก็เห็นด้วยนะครับว่าไอการลงทุนเนี่ยมันก็อาจจะได้ เขาเรียกว่าอะไรวะได้ cap อะประมาณหนึ่งนะครับเช่นเราอาจจะลงทุนได้สักประมาณ 5% 10% ต่อปีอะไรเงี้ยก็ถือว่าเก่งมากๆแล้วแต่ถ้าเกิดจาก 10% จะขยับไป 15% อย่างเงี้ย โอ้โหมันยากมากนะครับสู้เอาเวลาตรงนั้นเนี่ยไปหารายได้เป็นแบบ active income หารายได้จากทางปกติของเราเนี่ยน่าจะง่ายกว่าด้วยซ้ำนะครับแต่ถ้าจะให้ผมเนี่ยมานั่งแนะนำอาชีพมานั่งแนะนำงานอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงไม่ใช่สไตล์ผมนะครับแต่ว่าผมเนี่ยจะมาเล่าเรื่องของผมดีกว่าว่า ในอดีตเนี่ยผมเคยหาเงินแบบไหนบ้างเพื่อบางคนเนี่ยฟังเรื่องของผมไปแล้วจะเป็น inspiration นะครับจะเป็นไอเดียให้ใครหลายๆคนเนี่ยได้เอาไปต่อยอดคิดต่อผมว่าแบบนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์มากกว่าที่จะมาแนะนำอาชีพอะไรพวกนี้คือหลายๆคนเขาก็ทำกันไปแล้วนะครับมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับก่อนที่จะเริ่มเนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ยนึกภาพตอนป.2 ของผมก่อนนะครับว่ามันหน้าตาประมาณไหนตอนป.2 ของผมเนี่ยน่าจะปีประมาณสักปี 2009 นะครับก็คือประมาณสัก15 ปีที่แล้วได้ไหม นะครับอ่ะตีประมาณนั้นแล้วกัน10ประมาณสัก12ถึง15 ปีที่แล้วนะผมจำแบบปีเป๊ะๆไม่ได้นะครับนะโรงเรียนของผมเนี่ยหน้าตามันจะคล้ายๆกับตัว L แบบนี้นะครับ ซึ่งมันจะเป็นตึกประมาณสัก6ชั้นนะครับแล้วก็ทางซ้ายๆของตึกเนี่ยมันจะเป็นแบ่งห้องเรียนแบบนี้นะครับชั้นหนึ่งจะมีประมาณสัก6ห้องนะครับแล้วก็ปลายสุดเนี่ยจะเป็นห้องน้ำนะครับซึ่งผมสปอยก่อนเลยว่าห้องน้ำเนี่ยคือตัวละครหลัก ของเรื่องในวันนี้นะครับแล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นเสาธงนะครับเป็นเหมือนกับสนามหญ้าไว้วิ่งเล่นอะไรประมาณนี้นะครับแล้วก็ห้องผมเนี่ยจะอยู่ ตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเข้าใจภาพแล้วเนี่ยผมจะให้เพื่อนๆนึกภาพอีกภาพหนึ่งต่อนะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย ถ้าเป็นเด็กเนี่ยเขาจะเล่นของเล่นอะไรกันบ้างนะครับถ้าสมัยนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นอะไร iPad iPhone Pop Mart Labubu ไหมครับผมก็ไม่รู้นะคือก็ไม่ได้มีชีวิตใช้ชีวิตอยู่กับเด็กแล้วนะครับในสมัยนี้แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยของเล่นนะครับที่พวกผมเล่นกันนะครับก็จะมี1นะครับ เบเบนะครับ ไม่รู้สมัยนี้ยังมีอยู่ไหมนะเบเบเนี่ยมันเหมือนกับเป็นลูกข่างนะครับลูกข่างแบบนี้นะแล้วก็จะมีเหมือนกับเครื่องยิงข้างบนอะไรเงี้ยเราก็จะเหมือนกับยิงลูกข่างเนี่ยเป็นเหล็กให้ไปชนกันนะครับแล้วก็ใครที่ล้มก่อนก็จะแพ้ประมาณนี้นะซึ่งของแท้เนี่ยมันก็ค่อนข้างแพงนะครับประมาณสัก 500-600 บาทนะครับ มันก็เลยเกิดเหตุการณ์การที่เราเนี่ยไปซื้อเบเบดเถื่อนนะครับ <laughs> เบเบดเถื่อนในตลาดนะครับ ก็จะราคาประมาณสัก100ถึง200นะครับ ซึ่งด้วยความที่มันเป็นของเถื่อนเนี่ย ไอ้พวกวัสดุที่ใช้เนี่ยมันก็จะ ไม่ค่อยมีคุณภาพหรือว่าไม่ค่อยมีมาตรฐานเท่าไหร่นะครับ แบบไอ้ของแท้เนี่ยของเล่นเด็กเนี่ยมันจะค่อนข้างทำวัสดุเหล็กออกมาค่อนข้าง safety นะครับ แต่ถ้าเถื่อนเนี่ยมันก็จะมีความแบบคมบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ย เราก็เลยจะค่อนข้างแบบ ต้องระวังกันนิดหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นของเล่นประเภทแรกนะครับ เป็นเบเบดนะครับ ส่วนอย่างที่2เนี่ย อย่างที่2นะครับ ก็คือการ์ดเกมนะครับ การ์ดเกมนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยการ์ดเกมมันก็มีไม่เยอะนะครับ สมัยก่อนเนี่ยเขาก็จะเล่นยูกิกันนะครับ ยูกิโอนะครับ ไอ้พวกไพ่อะไรพวกเนี้ย แต่ว่า ด้วยความที่ของแท้เนี่ยมันเป็นของญี่ปุ่นที่มีราคาค่อนข้างแพงนะครับ ประมาณสัก ถ้าตีเป็นเนี่ยอาจจะแบบสำรับหนึ่งนะครับ ก็คือกองหนึ่งที่พร้อมเล่นเนี่ยอาจจะประมาณสัก 3-4,000 บาท ซึ่งแน่นอนว่าเด็กสมัยนั้นอ่ะสำหรับผมแล้วกันนะครับ ผมได้เงินไปโรงเรียนเนี่ยวันละประมาณ 10 ถึง 15 บาทนะครับ มันไม่มีทางที่เราจะซื้อของเล่นราคาระดับนั้นได้อยู่แล้วนะ เราก็เลยต้องใช้ทางเลือกนะครับ ก็คือยูกิเถื่อนนะครับ ไปซื้อตามตลาดนะครับ ก็จะจากสำรับละ 3,000 บาท ก็จะเหลือสำรับละประมาณสัก 20 บาทนะครับ เราก็จะสามารถเล่นได้เหมือนกัน แต่กฎกติกาเราก็ไม่ค่อยรู้นะครับ แล้วก็ของเล่นอีกประเภทหนึ่งเนี่ยที่ค่อนข้างมาแรงสมัยก่อนนะครับ ก็คือเกมบอยนะครับ คือเด็กสมัยนี้เนี่ยถ้าเกิดเราอยากเล่นเกมเนี่ยก็อาจจะเล่นผ่าน iPad iPhone ใช่ไหมครับบางคนเนี่ยอาจจะมีพวกเครื่องเล่นเกมพกพานะครับ เช่น Nintendo Switch อะไรพวกนี้นะ แต่ว่าสมัยก่อนเนี่ย Switch มันยังไม่มาเกิดนะครับ ก็จะเล่นเกมบอยนะครับ เกมบอยเนี่ยมันจะหน้าตาแบบ เป็นเครื่องแบบนี้นะครับ แบบพับได้นะครับ โอ้โหศิลปะผมอุบาทมากนะพับได้แล้วก็จะใส่ตลับข้างล่างนะครับ ก็สามารถซื้อตลับมาใส่เกมเล่นได้นะ ซึ่งเกมสมัยก่อนเนี่ยที่ฮิตนะครับ ก็จะเป็นเกม โปเกมอนนะครับโปเกมอนนะครับ ไอโปเกมอนเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งตัวละครหลักของเราในวันนี้นะครับ ทีนี้เนี่ยผมนะครับก็ ไม่ค่อยมีตังค์ซื้อของเล่นอะไรพวกนี้นะครับ โดยเฉพาะการ์ดเกมเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบเล่นมากนะ แต่ผมก็ไม่ค่อยมีตังค์นะครับ ยิ่งถ้าเป็นโปเกมอนเนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าโปเกมอนเนี่ยมันเป็นการ์ตูนที่ดังในสมัยก่อนนะครับ แต่ ถ้าเป็นในเรื่องการ์ดเกมเนี่ยโปเกมอนไม่ค่อยดังเท่าไหร่นะครับ สาเหตุเป็นเพราะ โปเกมอนเนี่ยมันเป็นการ์ดที่น่าจะ base แบบมีมาจากอังกฤษอเมริกาซะส่วนใหญ่นะครับ ซึ่งการ์ดเกมที่เป็นภาษาอังกฤษอเมริกาอะไรพวกนี้ราคาจะค่อนข้างแพงมากๆนะครับ อย่างเช่นสมมติอ่ะผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับอ่ะอันนี้นะครับเป็นหน้าตาของการ์ดเกมโปเกมอนนะครับ หน้าตาประมาณนี้นะครับ ซึ่งสมมุติอันนี้เป็นการ์ดไทยใช่ไหมครับ การ์ดไทยเนี่ยราคาสมมติว่าใบเนี้ย10 บาทนะครับ ของอเมริกาเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อเขาเนี่ยอาจจะใบละ 1,000 บาท เห็นไหมครับว่าแบบราคาเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ที่เด็กจะเล่นได้เลยนะครับ ซึ่งพอเด็กมันเล่นไม่ได้ปุ๊บมันก็กลายเป็นว่าคนเนี่ยก็ไม่อยากทำเถื่อนแปลไทยมาแบบยูกินะครับทำให้อ่ะก็เข้าถึงยากแล้วพอสมมติเด็กไปซื้อของแท้มาก็ไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ไม่พอนะครับกฎกติกาอะไรพวกนี้มันเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด ซึ่งโปเกมอนเนี่ยมันก็ค่อนข้างซับซ้อนในระดับหนึ่งนะครับอ่ะมันก็ทำให้แบบเด็กซื้อมาก็เล่นไม่เป็นไม่มีเพื่อนเล่นด้วย ก็เลยไม่เป็นที่นิยมนะครับ แต่ว่าตัวละครมันนะค่อนข้างเป็นที่นิยมประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับ ซึ่งมันก็เป็นการปูเรื่องมาสู่การหาเงินวันละ500ของผมเนี่ยแหละครับมา เนี่ยด้วยความที่มันเป็นการ์ดเกมที่ค่อนข้างหายากนะครับ เราเลยไม่ค่อยมีใครที่จะรู้แหล่งซื้อขายเท่าไหร่นะครับ จนกระทั่งมีอยู่วันหนึ่งเนี่ยผมได้ไปบิ๊กซีนะครับเป็นเหมือนกับห้างนะครับเออน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับเป็นบิ๊กซีนะครับซึ่งไอ้ที่เนี่ยมันดันมีร้านขายการ์ดนะครับขายนะครับ ซึ่งคนนี้เนี่ยเขาก็เปิดร้านอยู่ประมาณโซน food court นะครับผมก็ชอบเข้าไปดูนะครับเสร็จปุ๊บเนี่ยคนนี้เนี่ยเขาก็มีซองนะครับเป็นเหมือนกับซองสุ่มนะครับซองสุ่มนะครับ ซึ่งในซองสุ่มเนี่ยจะมีการ์ดโปเกมอนเนี่ยอยู่ทั้งหมด 10 ใบนะครับซึ่ง ตอนเด็กเนี่ยผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าราคามันควรจะเป็นเท่าไหร่นะแต่ด้วยความที่มันเป็นภาษาอังกฤษแล้วเราก็รู้ว่ามันค่อนข้างแพงเนี่ยเท่าที่ผมจำได้นะว่ามันควรจะราคาประมาณสัก 300 บาทนะครับ300 บาท แต่วันนั้นเนี่ยพี่คนนั้นที่เป็นเจ้าของร้านเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยไอซองนี้เนี่ยเขาขายผมเนี่ยแค่ 50 บาทพอนะครับ <laughs> นะครับสำหรับเด็กๆเนี่ยเราก็พอที่จะรู้แล้วว่าเอ๊ะ50 บาทเนี่ยเรามีประสบการณ์จากยูกิเถื่อนมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้นี่เนี่ยมันก็น่าจะไม่ใช่ของแท้นะครับ แต่ก็โอเค ไม่เป็นไรอย่างน้อยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เราสามารถพอจะเข้าถึงได้ ต้องบอกก่อนนะว่าสมัยเด็กๆเนี่ยเราอาจจะไม่ได้มีความตระหนักรู้เรื่องของแบบเอ้ยต้องสนับสนุนของแท้อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะต่างกับยุคนี้ที่เราจะค่อนข้างซีเรียสเรื่องประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็อยากให้set up ภาพคล้ายๆกันก่อนเนาะโอเคนะครับ ซึ่ง อ่ะถ้า50 บาทเนี่ยเท่ากับว่าผมเนี่ยเก็บเงินประมาณวันละ 10 บาท 15 บาทเนี่ย3 4 5 วันเนี่ยก็พอจะซื้อได้แล้ว แต่นะครับเขามีข้อเสนอให้ผมนะครับว่าไอ้ซองแบบนี้เนี่ยมันอาจจะน้อยเกินไปนะครับเขาเลยขายให้ผมเป็นกล่องเหล็กนะครับเป็นเหมือนกับแพ็กเกจนะครับซึ่งในกล่องนี้เนี่ยมันมีซองสุ่มแบบนี้เนี่ยทั้งหมด 20 ซองนะครับ20 ซอง ซึ่งจริงๆเนี่ย20 ซองเนี่ยถ้าเกิดเราไปซื้อแยกเนี่ยมันควรจะเท่าไหร่ครับ20คูณ50 เท่ากับ 1,000 บาท ถูกไหมครับแต่ว่าด้วยความที่มันเป็นแพ็กเกจอย่างเงี้ยเขาก็เลยมีโปรโมชั่นให้ผมนะครับ โดยที่เขาเนี่ยขายให้ผมในราคาแค่ 400 บาทนะครับผมก็โอ้โหน่าสนใจมากนะครับผมก็เลยไปขอตังค์แม่มาซื้อนะครับปึ๊บเรียบร้อยแล้วครับผมก็เลยได้การ์ดโปเกมอนมานะครับแบบนี้นะครับแต่เป็นการ์ดเถื่อนนะครับแล้วก็ผมอยากจะให้เพื่อนๆเนี่ยทุกคนนะครับจำตัวเลข400 บาทเอาไว้นะครับเนาะผมทดไว้ตรงนี้นะครับ400 บาท ทีนี้เนี่ยพอเราได้ของเล่นตอนเด็กมาแล้วเนี่ยเราต้องทำยังไงต่อครับอ่ะเราก็แกะสุ่มไปแกะได้บ้างไม่ได้บ้างได้ตัวที่เราชอบบ้างได้ตัวที่เอ๊ะมันตัวอะไรวะแล้วก็แกะไปเรื่อยๆก็ไม่ได้สนใจก็เป็นของเล่นนะครับซึ่งเช้าวันต่อมาเนี่ยตามธรรมเนียมนะครับเวลาได้ของเล่นใหม่ก็คือ เราต้องไปอวดเพื่อนที่โรงเรียนครับ <laughs> นะครับผมก็แบบเอาไปอวดเพื่อนเลยนะครับว่าแบบเอ้ยกูได้การ์ดโปเกมอนมาเว้ยแบบใบนี้ใบนี้ใบนี้เพื่อนนี่แบบว้าวว้าวคือตอนนั้นน่ะมันไม่มีใครรู้นะครับว่าแบบมันเป็นของแท้ของปลอมอะไรแบบนี้ไม่มีใครรู้นะครับซึ่ง มันก็มีเพื่อนคนหนึ่งนะครับมาบอกว่าเฮ้ย ไอ้การ์ดใบนี้เนี่ย ขอซื้อต่อได้ไหมอ่ะแบบขอซื้อต่อใบละ10 บาทก็แล้วกันนะครับซึ่ง ผมก็นั่งลองคิดเลขนะครับสมมุตินะครับคุณลอง คิดเลขตามผมดีๆนะผมซื้อมา400 บาทนะครับ400 บาทได้การ์ดมา20 ซองนะครับ20 ซอง ใน1ซองนะครับ <laughs> มีการ์ด10 ใบถูกไหมครับ นะครับ แล้วก็เท่าไหร่ถ้าเพราะฉะนั้นแล้วผมซื้อมา400 บาทนะครับ ผมจะได้การ์ดทั้งหมดกี่ใบครับ200 ใบนะครับ200 ใบเพราะฉะนั้นเนี่ยเทียบเป็นอัตรยางครับ1ใบ จะเท่ากับ2 บาทนะครับโอ้โหนี่เป็นครั้งแรกในชีวิตของผมนะครับที่ผมรู้สึกว่าการเรียนคณิตศาสตร์นะครับตอนป.2 เนี่ยมันจะเรียนพวกบัญญัติไตรยางศ์ถูกไหมผมรู้สึกว่าแม่งโคตรมีความสำคัญเลยครับเพราะว่าเอามาคิดตังค์นะครับใบละ2 บาทนะครับแล้วเพื่อนอยู่ดีมาขอซื้อผมใบละ10 บาทนะครับ เท่ากับว่าถ้าผมขายเนี่ยผมจะได้กำไร5 เท่านะครับ5 เท่านะครับ นะครับซึ่งคุณต้องลองนึกภาพนะว่า สมัยก่อนเนี่ย มันไม่ค่อยมีแนวคิดที่จะสนับสนุนให้เด็กทำอะไรอย่างอื่นนอกจากการเรียนนะครับคือแบบเราไปโรงเรียนเนี่ยอาจารย์ก็จะบอกว่า ไปเรียนไปโรงเรียนก็ไปเรียนไปทำการบ้านก็พอแล้วอะไรอย่างนี้นะครับซึ่งผมก็ไม่ได้สนใจนะครับเราก็แสบตั้งแต่เด็กนะครับเราก็รู้สึกว่าเงินแม่งอยู่ตรงหน้าแล้วผมก็ตอบตกลงเพื่อนอย่างไวเลยนะครับก็ทำการตกลงซื้อขายกันนะครับตอนแรกเนี่ยมันก็เริ่มจากใต้โต๊ะที่โรงเรียนตอนพักเที่ยงพักกินข้าวอะไรอย่างนี้ก่อนนะครับก็สามารถซื้อขายได้นะครับจนกระทั่งเนี่ยผมมาเริ่มสังเกตนะว่า ไอ้ในการ์ด10 ใบเนี่ย ในซองนะครับมันจะมีบางใบใช่ไหมครับที่แบบเป็นตัวยอดฮิตนะครับตัวยอดนิยมอย่างเช่นแบบตัวมังกรตัวเต่าอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นตัวที่แบบเด็กชอบเป็นเหมือนกับพระเอกไอ้บางตัวเนี่ยมันก็อาจจะขายไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยมาทำการอัพราคานะครับไอ้ตัวฮิตๆเนี่ยผมขายใบละ40นะครับส่วนไอ้ใบที่ไม่ฮิตเนี่ย ผมเอามาขายใบละ5บาทพอนะครับ หรือว่าเอาไว้จัดโปรโมชั่นนะครับ ให้แบบเอ้ยถ้ามึงซื้อตัวฮิตเดี๋ยวกูแถมตัวไม่ฮิตให้อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันก็ทำให้เราเนี่ยขายได้เงินเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ไอ้ตัวที่ไม่ฮิตเนี่ยก็ขายออกไปด้วยนะครับ นี่เป็นไงหัวการค้าตั้งแต่เด็กนะครับ แต่พอเราเริ่มขายไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เริ่มไม่ได้ขายแค่ในห้องแล้วไง มันก็เริ่มเกิดการบอกต่อนะครับตรงตามตำรา marketing นะครับเนี่ยบอกต่อนะครับ มันก็เริ่มมีห้องนี้มาขอซื้อบ้าง มีห้องข้างๆมาขอซื้อบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ซึ่งมันเริ่มเยอะแล้วนะครับ เราก็เลยต้องทำการเปลี่ยนสถานที่ซื้อขายนะครับ จากในห้องเนี่ยมันอาจจะไม่เหมาะแล้ว เพราะว่าเวลาที่เราพาเพื่อนต่างห้องเข้ามาในห้องเยอะๆอะไรแบบเนี้ย มันก็อาจจะ เพื่อนบางคนอาจจะกลัวแบบ เอ้ย เดี๋ยวของหาย เดี๋ยวมีแบบขโมยอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ก็เลยทำการย้ายที่ทำธุรกิจแล้วกันนะครับ โดยที่เราไปทำที่ไหนครับ ตอนแรก ห้องน้ำครับนะครับ ผมก็ทำการเนี้ยดีลนะครับ เดินไปกับเพื่อนเนี่ยไปที่ห้องน้ำนะครับ เพื่อทำการดีลนะครับ แล้วก็เดินกลับมา เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาอย่างเงี้ย ก็คุณลองนึกภาพนะครับว่าถ้าผมขายวันหนึ่งเนี่ยใบละ40บาทนะครับ ผมขายสักวันละ10ใบอย่างเงี้ย ก็วันละ400แล้วปะอันนี้แค่10ใบนะ แล้วเนี่ยผมซื้อวันหนึ่งเนี่ยผมซื้อได้เท่าไหร่ครับ200ใบ วันหนึ่งผมจะได้เงินกี่บาทคุณคิดภาพดูดินะครับ ผมก็ทำเงี้ยไปเรื่อยครับ ซึ่งสมัยนั้นอ่ะคุณไม่ต้องนึกภาพนะว่าผมแบบเอ้ย กูขายการ์ดได้ กูจะเอาเงินไปต่อยอดไปลงทุนหุ้น หยุดนะครับ มันไม่มีนะครับ คือผมอยากจะบอกว่าไอ้คอนเทนต์ที่แบบว่า ถ้าเกิดเราย้อนเวลาไปลง NVIDIA เมื่อ 20 ปีที่แล้ว ตอนนี้จะมีเงินเท่าไหร่นะครับ คือ bullshit นะครับ คือมึง 20 ปีที่แล้วว่ามันซื้อขายหุ้นแบบทุกวันนี้ไม่ได้นะครับ เข้าใจป่ะ คือหุ้นต่างประเทศเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ หุ้นไทยที่ต้องแบบ โหยากนะครับ มันเป็นไปไม่ได้นะ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยผมรู้สึกว่าแค่ผมขายแล้วก็หาเงินมาซื้อข้าวไก่ทอดใต้โรงเรียนได้เนี่ยก็รวยแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องมาคิดเรื่องต่อยอดนะเอางี้นะครับ ก็ทำไปทำมาทำไปทำมานะครับ จนกระทั่งเรื่องเนี่ยมันเริ่มแดงนะครับ อาจารย์ก็เริ่มรู้นะครับว่าเฮ้ยทำไมมันไอเด็กคนนี้มันเดินเข้าเดินออกห้องน้ำบ่อยจังวะนะครับ แล้วก็ตามสไตล์นะครับ เด็กประถมนะครับ ก็จะมีเด็กเนิร์ดนะครับ ก็จะไปฟ้องอาจารย์นะครับว่าอาจารย์ครับ คนนี้มันไม่ตั้งใจเรียนครับ มันมาขายของครับอะไรอย่างเงี้ย ก็โดนตามระเบียบนะครับ ก็ มันเกมตรงที่มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย ผมก็นั่งเรียนอยู่จนกระทั่งมีอาจารย์เนี่ยเดินเข้ามานะครับ แล้วก็บอกว่า พลกิจ ผมชื่อพลกิจนะครับ พลกิจ เธอ ขายของใช่ไหมเนี่ย ผมก็บอกว่าอ่ะใช่ครับ มันทำไมหรออะไรเงี้ยเขาบอกว่าเธอรู้ใช่ไหมว่ามาโรงเรียนเนี่ย มันก็ควรที่จะเรียนไม่ใช่มาขายของ ตอนนั้นผมก็คิดว่าแบบมันเกี่ยวอะไรวะ ก็ กูก็เรียนด้วย ซึ่งการเรียนผมก็ไม่ได้แย่นะครับ ก็เกรด 3.5 ประมาณนี้ก็คงประมาณนี้นะครับ ไม่ได้ถึงกับเรียนเทพขนาดเกรด 4 นะ แต่ก็ใช้ได้ระดับหนึ่งนะครับ ผมก็อาจารย์ครับ แต่ผมก็เรียนก็โอเค แล้วอันนี้มันก็ผมก็ทำขำๆอะไรเงี้ย มันก็ไม่เห็นว่าจะผิดตรงไหน แต่ก็อย่างที่บอกครับว่าสมัยก่อนอะแนวคิดค่านิยมมันไม่ได้เหมือนเปิดกว้างสมัยนี้นะครับ ก็ ตามนั้นนะครับ ก็กลายเป็นว่าถ้าเกิดผมไม่หยุดอะไรเงี้ยก็อาจจะต้องรบกวนพ่อแม่นะครับ ให้ไปเข้าห้องผู้ปกครองอะไรอย่างนี้ ผมก็เลยโอเค ไม่เป็นไรนะครับ ก็หยุดไปก็ได้นะครับ ก็ประมาณนี้นะ ก็เท่ากับว่างานนี้เนี่ยผมก็ขายได้หลายเดือนอยู่นะครับ ก็ได้มาหลายบาทอยู่จำไม่ได้ว่ากี่บาทนะ เพราะว่าที่บอกว่าจำไม่ได้เนี่ย เพราะสมัยก่อนเนี่ยเรายังไม่ได้มีบัญชีเงินออมนะครับ เราไม่ได้มีความรู้เรื่องของการเก็บเงินนะครับ เราไม่ได้รู้ว่าต้องเอาเงินไปต่อยอดอะไร เรารู้แค่ว่าเรียนเสร็จมาเรามีเงินไปซื้อข้าวไก่ทอดอย่างที่ผมบอกนะครับ หรือว่าแบบเอาไปซื้อปลาหมึกย่างหน้าโรงเรียนอย่างเงี้ย เราก็มีความสุขแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้เนี่ยนอกจากที่ผมจะทำให้ดูว่าเงินเนี่ยมันไม่ได้หายากขนาดนั้นนะครับ แค่ลองเปิดโอกาสเปิดมุมมองให้ตัวเองนะครับ มันก็พอที่จะมีวิธีการหาเงินอยู่นะครับ กับอย่างที่2เนี่ยที่ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้จากเรื่องนี้นะครับ ก็คือ ถ้าเกิดว่าเราหาเงินมาได้มากแค่ไหนเนี่ย แต่เราไม่มีความรู้ในการเก็บเงิน ไม่มีความรู้ในการเอาเงินไปต่อยอดเนี่ย เงินที่เราหามาได้เนี่ย สุดท้ายมันก็ไม่เหลืออะไรนะครับ เพราะว่าเราก็จะใช้มันไปจนหมดนะครับ ซึ่งฝรั่งเนี่ยให้คำนี้นะครับ เป็นคำว่า financial literacy นะครับ เป็นความรู้เกี่ยวกับด้านการเงินนะ ซึ่งผมบอกเลยว่าเด็กสมัยนี้เนี่ยเก่งกว่ายุคผมเยอะนะครับ เขามีความรู้ในเรื่องของการลงทุนอะไรพวกนี้เยอะกว่าผมมากๆนะ น้องๆบางคนเนี่ยทักแชทเข้ามาหาผมส่วนตัวนะครับ ว่าแบบพี่ครับผมอายุ 14 ผมจะเริ่มต้นยังไงดีเงี้ย ซึ่งถ้าน้องอายุ 14 แล้วน้องเริ่มต้นลงทุนเนี่ย คือน้องกำลังเริ่มต้นลงทุน พร้อมกับวอร์เรน บัฟเฟตในสมัยก่อนเลยนะครับ ซึ่งเขาก็เริ่มต้นอายุประมาณสัก 14 ประมาณนี้คือมันได้เปรียบมากๆนะครับ ที่แบบเราได้เริ่มต้นลงทุนไวนะ ก็ถือว่าเป็นข้อดีสำหรับน้องๆในยุคนี้นะครับนะ ก็หวังว่านิทานเรื่องนี้เนี่ยน่าจะเป็นไอเดียอะไรหรือว่าให้แง่คิดอะไรให้กับเพื่อนๆได้นะครับ ซึ่งผมจะบอกว่าสมัยนี้เนี่ยมันก็อาจจะทำแบบนี้ไม่ได้แล้วเนาะ เพราะ 1 คนก็เริ่มมีความรู้มากขึ้นนะครับ ว่าของแท้ของปลอมเป็นยังไงถูกไหมครับ กับอย่างที่2เนี่ยด้วยการมาของโซเชียลเนี่ยมันทำให้การขายสินค้าโก่งราคาแบบเนี้ยมันก็ทำไม่ได้แล้ว เพราะเราทำอะไรไปอย่างเงี้ยเราก็สามารถไป search เน็ตได้นะครับ ว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วไอ้ใบนี้มันราคาเท่าไหร่ จริงๆแล้วไอ้40 บาทเนี่ยอาจจะมีราคาแค่5 บาทก็ได้ถูกไหมครับ แต่สมัยก่อนเนี่ยมันไม่ได้มีอินเทอร์เน็ตเหมือนทุกวันนี้นะครับ โทรศัพท์ยังไม่มีใช้กันเลยนะครับ ก็ถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์เนี่ยก็ฝากคอมเมนต์บอกกันด้านล่างได้นะครับ ว่าเอ๊ะคุณได้อะไรจากคลิปนี้ไปบ้าง เพราะทุกครั้งที่คุณคอมเมนต์เนี่ยมันจะทำให้ตัวเองนะครับจำบทเรียนเนี่ยได้นานมากขึ้นนะครับ เข้าใจมากขึ้นนะครับ และที่สำคัญเนี่ยมันทำให้คลิปที่คุณคิดว่าดี คิดว่ามีประโยชน์เนี่ยถูกส่งต่อให้กับคนอื่นเนี่ยได้ถูกมองเห็นมากยิ่งขึ้นนะครับ ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ